รถหลุดจองค่ะพี่คันนี้นะคะ เป็นตัว Altis New หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ รถเป็นปี สองพันยี่สิบ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ inbox เข้ามาหามี่ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะ มี่เปลี่ยนฟิล์มเปลี่ยนอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วนะนี่ เพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหา Altis ขับนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะพี่คันนี้นะคะ เป็นสีขาว ไม่ใช่สีขาวมุกนะพี่คันนี้นะคะ เป็นตัวสีขาวธรรมดานะ ปรับสภาพรถนะคะ มี่มีปรับสภาพรถทั้งหมดสองรอบนะคะ จะเป็นรถเข้าใหม่หนึ่งรอบค่ะพี่แล้วรถก่อนปล่อยส่งต่อให้ลูกค้านะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่อยากเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยค่ะที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะ พี่นี่อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยค่ะ ก่อนจะไปชมภายในนะคะ หนูฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆกดกันแล้วไปค่ะ เดี๋ยวมี่พาไปดูภายในกันดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องมี่เพชรยนต์นะ วันนี้นะคะมี่เอารถหลุดจองมาให้ดูนะคะ เป็นตัว Toyota New Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ใครนะคะที่สนใจอยากเข้ามาทดลองขับนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะคะ นี่ให้ดูเลยว่าอยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ หนูมี Altis ในสต็อกให้พี่ๆเลือกมากกว่า ห้าสิบ คันอีกนะคะ ทุกคลิปนะคะมี่จะบอกว่ามีการตรวจรถนะคะ ซึ่งการเช็ครถ สองร้อย กว่าจุดมี่จะเช็คที่นี่เลยค่ะ ที่ไทยพัฒน์นะคะ ด้านหน้านะคะได้มาเป็นไฟ แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ พี่เดี๋ยวมี่ให้ดูใกล้ๆ เป็นไฟ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ด้วยนะคะคันนี้ ไฟหน้านะคะไม่มีเหลืองเลยพี่ยังใสๆแบบนี้อยู่เลยนะคะ ตัวไฟหน้ายังสวยแบบนี้อยู่เลยนะ ทะเบียนนะคะ เก้ากไก่ฮนฮูกแปดหกแปดศูนย์นะคะ คันนี้นะคะ เปลี่ยนฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วให้ดูชัดๆเลย เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะคะ คันนี้เปลี่ยนฟิล์มมาให้แล้วนะคะ รอบคันเรียบร้อยนะ ด้านในนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวเบาะหนังนะคะ คันนี้จะได้เป็นตัวเบาะหนังเดินด้ายสีขาวนะคะพี่ ตัวน็อตนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้น ไม่มีการขัน ไม่มีการไขนะคะ ให้พี่ๆดูได้ชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ทั้งตัวบนและตัวล่างนะคะ อันนี้แผ่นเพจค่ะพี่ๆรถปี สองพันยี่สิบ นะคะ ดูได้ชัดๆตรงนี้เลย มีตั้งก่อนก่อน ดูได้ชัดๆตรงนี้เลยนะคะ รถปี สองพันยี่สิบ นะ ถ้าอยากเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ สามารถ walk in เข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหก นะพี่แจ้งพี่ๆหน้าร้านนะคะ ว่ามาหาเซลมี่เดี๋ยวมี่เป็นคนดูแลเองค่ะ เรามาดูที่ปียางกันเลยดีกว่า คันนี้นะคะขนาดยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก นะคะ คันนี้เป็นปียาง สองพันยี่สิบสี่ โหพี่ยางยังใหม่อยู่เลยนะ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะคะ ให้ดูด้านในนะคะ ด้านในตัวโช้คนะคะ ยังเดิมๆอยู่เลย ตัวโช้คนะคะ ยังเดิมๆอยู่เลยนะ ใครที่สนใจนะคะ เป็น Altis หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ พี่ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ ตัวรถนะคะ เป็นตัวสีขาวธรรมดานะพี่ ไม่ใช่สีขาวมุกนะคะ ด้านหลังขออนุญาตเข้าไปนั่งเลยแล้วกันค่ะ มี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่หนูสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บอกเลยว่านั่งได้สบายมากนะคะ ด้านหลังนะคะ มีแอร์ตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะ ข้างหลังมีแอร์ให้ มีช่องวางแก้ว มีช่องอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็จะได้เป็นตัวเบาะหนังเดินด้ายสีขาวเหมือนกันแบบนี้เลยนะคะ ตัวเบาะหนังยังตึงๆอยู่เลยนะพี่ ให้ดูได้เลยนะคะ ว่าฟิล์มเพิ่งเปลี่ยนมา ฟิล์มเพิ่งเปลี่ยนมานะคะ คันนี้ใครที่สนใจ inbox กันเข้ามาได้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ มีช่องใส่ของให้เรียบร้อยนะคะนี่ มีช่องใส่เอกสารอะไรให้ด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ มีขอแวบหยิบกุญแจแป๊บนึง กุญแจกุญแจ เดี๋ยวมี่เดินมาหยิบฝั่งนู้นก็ได้ มันอยู่ไกลมาก มาต่อที่ด้านหลังกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ มีโลโก้ อัลติสให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าให้ด้วยนะคะพี่ เดี๋ยวมี่ไปหยิบกุญแจมาเปิดท้ายให้ดูดีกว่า กระจกนะคะของโตโยต้าแท้แบบนี้เลยนะ กุญแจรถนะคะ จะได้มาเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวมี่เปิดท้ายให้สักครู่หนึ่งนะคะ มาเรามาเริ่มที่ด้านท้ายกันเลยดีกว่าค่ะพี่ ด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่ากว้างมาก แสงมันฟุ้งอะมองไม่ค่อยเห็น ด้านท้ายนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากนะ ได้ที่รองมาหนึ่งแผ่นนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังนะคะ ได้มาเป็นยางอะไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ แม่ลงแม่แรง เครื่องมือต่างๆนะคะ หนูมีให้ครบหมดเลยด้านหลัง ตัวนี้นะคะเป็นซีลทางมะพร้าวสีเปลือกไข่ค่ะพี่ ย้ำเลยนะคะว่าถ้าสมมติว่ารถออกจากศูนย์เดิมๆนะคะ จะต้องเป็นสีนี้นะ ถ้าสมมติว่าเป็นสีเทาหรือสีอื่นนะคะ แปลว่ารถเคยโดนชนหนักมาแน่นอนนะ เดี๋ยวมี่จะสอนวิธีการดูว่ารถนะคะ เวลาจมน้ำดูยังไง ดูจากคันเร่งได้เลยค่ะพี่ คันเร่งนะคะ จะขึ้นสนิม ถ้าขึ้นสนิมแปลว่าคันนี้นะคะ เคยจมน้ำมาแน่นอน แต่ว่ามีพี่ๆเห็นชัดๆแบบนี้เลยค่ะว่าตัวคันเร่งนะคะ ไม่มีการขึ้นสนิมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ เปิดตรงนี้ได้เลยพี่ เดี๋ยวมี่เปิดตัวฝากระโปรงรถให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวเครื่อง ให้ดูตัวเครื่องกัน ให้ดูตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะพี่ ให้ดูตัวน็อตฝากระโปรงก่อนค่ะ ตัวน็อตที่ฝากระโปรงนะคะ ไม่มีการขยับเขยื้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะพี่ตัวรูกลมมีให้เห็นชัดๆ รูระบายอากาศ มีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลย ขออภัยค่ะพี่ๆพอดีเมื่อกี้สายเข้านะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ตัวฝากระโปรงรถ ตัวฝากระโปรงรถนะคะ ของ Toyota แท้หนูมีให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวน็อตด้านฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ไม่มีการขันไม่มีการไขเลยนะ ตัวน็อตด้านข้างแก้มนะคะ ยังอยู่ครบทุกตัวเลย ตัวเครื่องนะคะ ให้ดูตัวเครื่อง ตัวแบตนะคะ หนูมีวัด ซี ซี ให้ด้วยนะคะ ถ้าสมมุติว่าแบตเพิ่งเปลี่ยนมาอันนี้หนูอาจจะไม่ได้เปลี่ยนให้ แต่ว่าถ้าแบตมันเก่าแล้ว เสื่อมแล้วนะคะ ใกล้จะแบบใกล้จะขิดแล้วอะไรอย่างเงี้ย หนูเปลี่ยนให้แน่นอนค่ะ ตัวปียางนะคะพี่ ตัวปียางคันนี้ยังใหม่อยู่เลย เป็นปียาง สองพันยี่สิบสี่ แล้วคันนี้เพิ่งเปลี่ยนฟิล์มมาด้วยนะ หนูบอกเลยว่าคุ้มมาก ตัวน้ำมันเครื่องนะคะ เปลี่ยนของเหลวนู่นนี่นั่นมี่ทำให้หมดเลยนะคะ ตัวน้ำมันเครื่องนะคะ เดี๋ยวมี่เปลี่ยนให้ เอ้ย อันนี้น้ำมันเครื่องยังใหม่ๆอยู่เลย ตัวน้ำมันเครื่องยังใหม่ๆอยู่เลยนะคะคันนี้ พวกน้ำมันเครื่อง พวกถ่ายของเหลวอะไรพวกนี้มี่จะเช็คให้จัดการให้หมดเลย แล้วก็จะมีเช็ครถอีกประมาณสองร้อยกว่าจุดนะคะ มี่ก็จะเช็คให้ก่อนจะส่งรถให้พี่ๆก็จะมีปรับสภาพรถนะคะ อบโอโซนตัวรถ เคลือบสีรถนะ ทุกอย่างเลยนะคะ ก็จะเช็ครอบตัวรถให้พี่ๆทั้งหมดสองรอบ รอบแรกนะคะ ก็คือหนูจะส่งตรวจรถรอบสองนะคะ ก็จะเป็นเช็คที่ไทยพัฒน์ฝั่งนู้นเลย รอบสองนะคะ ก็จะเป็นเช็คที่ไทยพัฒน์ฝั่งนู้นเลยนะ โอเคไปเราไปต่อกันภายในกันดีกว่าพี่คันนี้นะคะจะได้เป็นตัวปุ่มพุชสตาร์ทนะ คันนี้นะคะเหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยค่ะ เรามาดูที่เลขไมล์กันดีกว่า เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง โลเท่านั้นนะคะ กับราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบ กับตัว Toyota Altis New หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหก Sport นะคะ ด้านข้างนะคะ คันนี้จะได้เป็นกระจกออโต้หนึ่งบานอีกสามบานเป็นไฟฟ้านะคะ กระจกนะคะ พับปรับไฟฟ้านะคะ ยังพับได้ปกติเดี๋ยวมีพับให้ดูนะคะ ตัวกระจกนะคะ พับปรับไฟฟ้าเลย ตัวกระจกนะคะ จะเป็นพับปรับไฟฟ้านะ ตัวปุ่มล็อกเปิดปิดนะคะ ใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีฟังก์ชัน เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ มีให้หมดแล้วนะ แล้วก็ตัวหน้าจอนะคะ จะได้เป็นหน้าจอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อวางสายรับสายได้ด้วยนะคะ คันนี้ เชื่อมต่อรับสายวางสายได้นะคะ มีโหมดให้เปลี่ยนเยอะแยะเลย เชื่อมต่อ บี ที เอ ได้ด้วยนะคะ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม สอง นะคะ มีให้หมดเลยนะ คันนี้นะคะได้มาเป็นตัว Air Auto นะพี่ ตัว Air เย็นมากนะคะ ตัวเกียร์นะคะ บอกเลยว่าใช้งานได้ไม่มีปัญหานะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงปกติเลย ตัวเบรกมือคันนี้นะคะ ได้มาเป็นเบรกมือแบบดึงด้านข้างนะคะ มีที่วางแก้วให้สองช่อง เหมาะสำหรับคนนะคะที่ชอบกินกาแฟตอนเช้ามากนะคะ พี่เวลาแบบขับรถไปทำงานตอนเช้าแล้วอยากกินกาแฟมี่แนะนำเป็นคันนี้เลย ตัวรุ่นอื่นนะคะ พี่บางตัวก็จะมีแบบที่วางแก้วสองฝั่งแบบนี้ แล้วก็ด้านในนะคะ จะเป็นช่องใส่เอกสารค่ะพี่ แล้วก็ด้านในนะคะ จะมีตัวที่ชาร์จ ยู เอส บี ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มีตัวชาร์จอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นตัว เอ่อ มันต้องหาจุกเสียบมาอีกจุกหนึ่งอะพี่ สิบสอง โวลต์กับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะคะ ตัวนี้ ใครนะคะที่สนใจเป็นตัว อัลติสนะคะ หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะพี่ inbox มาหามี่ได้เลยนะคะอ่ะให้ดูนะคะ ตัวกระจกด้านหน้าไม่มีรอยแตกนะคะ ตัวกระจกด้านหน้าไม่มีรอยแตกเลย ไม่มีรอยลงยัน ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ให้ดูชัดๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ ก็ไม่มีรอยขีดข่วน ขออนุญาตปรับมุมกล้องให้พี่ๆดูบนเพดาน บนเพดานนะคะ ไม่มีรอยลงยัน ไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ให้ดูแบบนี้เลย อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวกระจกไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวนะคะ ให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะ พี่ๆท่านใดนะคะ ที่สนใจ inbox มาหามี่ได้เลยนะคะ ส่วนตัวไฟด้านหน้านะคะ เปิดใช้งานได้ปกติเลย ตัวไฟด้านหน้านะคะ เปิดใช้งานได้ปกติ ตัวไฟด้านหลังนะคะ เปิดปิดใช้ได้ปกติเลย ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่ากว้างมากสำหรับตัว Altis นะคะ ตัวเบาะขึ้นชื่อว่า Altis กับ Camry Altis หรือ Camry นะคะ ขึ้นชื่อสองตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าตัวเบาะนะคะ รองรับสรีระได้ดีมากนะ ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดหก จี นะคะ พี่คันนี้ไอตัวนี้จะได้เป็นแบบปรับขึ้นปรับลง จะยังไม่ได้เป็นตัวไฟฟ้านะ ตัวปุ่มไฟเลี้ยวนะคะ ใช้ได้ปกติเลย ไฟเลี้ยวนะคะ ใช้ได้ปกตินะ ไฟฉุกเฉินนะคะ ใช้ได้ปกติเลยนะคะ ก่อนจะส่งรถให้พี่ๆมี่ก็จะเช็คตัวไฟหน้ารถนะคะ ไฟท้ายรถไฟเบรกใช้ได้ปกติไหม มี่ก็จะเช็คให้หมดเลยนะคะ มีกันล้อลื่นล้อสะบัดมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวปุ่มใช้ได้ปกตินะคะนี่ ตัวปุ่มใช้ได้ปกติ มีเซ็นเซอร์มีอะไรขึ้นให้หมดเลยนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าตัวแอร์เย็นมาก นี่มีเปิด ยี่สิบสามจุดห้า องศานะคะ ปรับอะไรได้หมดเลยนะพี่ ปรับได้แบบลื่นๆเลยนะคะ ตัวแอร์ปรับได้นะ ฟังก์ชันตรงตัวแอร์ก็จะมีประมาณนี้เลยค่ะพี่ ฟังก์ชันตรงตัวแอร์จะมีประมาณนี้นะ ใครนะคะที่สนใจเป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก Altis New หนึ่งจุดหก จี คันนี้นะคะ พี่สามารถ inbox เข้ามาหามี่ได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ บอกเลยนะคะว่าตัวรถยังสภาพดีอยู่เลย ตัวไฟหน้าไม่มีเหลือง ไฟท้ายไม่มีเหลืองนะคะ ใครที่กำลังมองหา Altis นะคะ งบไม่เกิน ห้าแสน มีแนะนำคันนี้เลยค่ะ คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจติดต่อหามี่เบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ห้ ห้า หนึ่ง สี่ ห้า สี่ เก้า สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะ ก่อนพี่ๆก่อนมี่จะจบคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วมี่ขออนุญาตลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ